การเมืองไทยเรายังอยู่ในกรอบเดิม
อืม
คำว่าอย่าเรียกว่ากรอบเดิมแล้วกันทิศทางเดิม
ครับ
นะครับทิศทางเดิมเนี่ยสะท้อนผ่านนิดาโพล นะครับนิดาโพลเมื่อที่เผยแพร่มาก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับเราเห็นเลยใช่ไหมว่าพรรคอันดับหนึ่งก็ยังเป็นสีส้ม
อืม
นายกก็เป็นคุณเท้ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพวกสีส้มเนี่ยก็ยังเป็นพวกเอเลี่ยนที่ทุกสีจะต้องไล่กระทืบให้จมดินให้ได้
อืม
นะครับปี 2568 เนี่ยก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ในเมื่อพวกสีส้มพวกเองยังไม่สิ้นลมหายใจเพราะนั้นต้องกระทืบให้จมดิน
อืม
ผ่าน2รูปแบบสั้นๆเลยนะ
ครับ
รูปแบบที่1เอกก็ตามอยู่นิติสงครามกับสีส้ม
ครับ อืม
สีเดียวเลยนะ สีส้มเนี่ยนะครับเจอนิติสงครามกระทืบยุบพรรคมา2รอบแล้ว
อืม
ยังไม่จบ นะครับหลังปีใหม่เนี่ยเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวปปช.ก็จะทยอยแจ้งข้อกล่าวหา 44 สส
ครับ อ๋อ
จำได้ไหมครับที่ไปลงอะไรแก้ไข112ตอนถูกยุบพรรคอ่ะ
อา อา
เขาจัดเป็นพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ตัวตึงเนี่ยนะครับเอาผมเอ่ยนามได้จะได้รู้ตัวก่อนไหมสิริกัญญาวิโรจน์โรม
อืม
นะครับเท้งนะครับเรียบ
อ้าวนึกว่าจะเงียบไปแล้วนะ
โดนหมดนะครับส่วนพวกที่ย้ายพรรคไปแล้วพวกสอบตกพวกเป็นงูเห่า
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็หลุดรอดกันไปนะครับโทษหนักเบาก็เป็นไปตามเขาเรียกเป็นไปตามดิวิชั่น
อืม อืม
พวกพรีเมียร์ลีกโดน
ครับ
นะครับนอกจากนั้นนะครับกลัวไม่ตายจริงนะครับตัดคอแกนนำไปแล้วใช่ไหมกลัวไม่ตายจริงพวกแถว3จะขึ้นมาใช่ไหม
อะฮะ
อย่ากันนั้นเลยนะครับปลายปีที่แล้วอยู่ดีๆกกต.ก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาคุณชวาลพลเมืองดี
ครับ
สสสีส้มจังหวัดชลบุรีข้อหาสำแดงบัญชีเลือกตั้งเป็นเท็จ
อืม
ผมบอกเลยนะครับพวกสีส้มนะครับ
อืม
จะโดนอย่างนี้อีกประมาณ15คน
อื้อฮือ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับปี 2568 นะ
ครับ
พรรคที่เป็นผู้นำนะเอาพรรคแรกก่อนเลยจะเป็นปีแห่งการกระทืบส้ม 2568 เป็นปีแห่งการกระทืบส้มให้จมธรณี
อืม
นะครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้ก่อนนะครับอันที่สองนะครับนอกจากใช้นิติสงครามนะครับกระทืบส้มให้จมธรณีแล้ว
ครับ
ก็ต้องใช้ฤทธิเดชของนายใหญ่
อืม
นะครับในการบดขยี้ผ่านสนามเลือกตั้ง นะครับสนามอบจ.ทั้งหลายแหล่เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าทั้ง นายใหญ่และนายกนายน้อยวันนี้ลุยกันแหลกลานแล้ว
อืมใช่
เพราะต้องใช้ผลการเลือกตั้งไปกระทืบส้มซ้ำให้ตายสนิท
ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะปีเลือกตั้งปี 2570 เนี่ยผมเคยเรียนคุณเอกแล้วว่าถ้าปล่อยให้พรรคสีส้มหลุดรอดไปนะครับลมหายใจไปสู้ได้แล้วก็พรรคพวกนี้นะครับแพ้สีส้มหมด
อืม อืม
เพราะนั้นช่วงปี 68 เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นยุทธการกระทืบส้มขยี้ซ้ำ
ครับ
นะครับให้จมธรณีอันนี้สำหรับพรรคสีส้ม
อืม อืม
พรรคสีส้มจะแก้เกมยังไงนะครับหนึ่งนะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับในสมัยประชุมนี้มีหน้าที่อย่างเดียวครับ ต่อยนะครับต่อยแบบเขาทรายกาแล็กซี่นะครับต่อยแบบอะไรนะครับ
อืม
มวยแชมป์โลก
ครับ
นะครับต่อยแล้วต้องน็อกให้ได้
อืม
น็อกนายกไม่ได้ต้องเอารัฐมนตรีออกจากตำแหน่งให้ได้สักคนหรือสองคนแบบที่เคยทำสมัยคุณศักดิ์สยามชิดชอบทำมาแล้วซึ่งผมคิดว่าด้วยประสิทธิภาพของสีส้มเนี่ยเขาทำได้
อืม ครับ ทำได้เหรอ อ๋อ
นะครับแล้วผมจะชี้ช่องให้นะมี 2เรื่องเลยนะพวกสีส้มนะผมแอบเอามาบอก
ครับ อืม อืม
มท.1 อนุทินชาญวีรกูลยื่นเป็นคิวแรกเลย
ฮะ ครับ
นะครับกรณีแก้กฎกระทรวงเรื่องป้ายโฆษณาริมทางต่างๆนะครับคนที่2นะครับภูมิธรรมเวชยชัยกรณีเลยครับกรณีการประชุมครม.นะครับสัปดาห์สุดท้ายนะครับไปซุกวาระจร
อืม ครับ
7,000 ล้านเรื่องของศูนย์แจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ 191 สองเรื่องนี้ไปเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจให้ดีรับรองนะครับรัฐมนตรีที่โดน2คนเนี่ยคางเหลืองแน่
อืม อันนี้อาจารย์รู้มาหรือคาดการณ์
อ๋อไม่มีผมให้ข้อแนะนำ
เออ
ผมให้ข้อแนะนำเพราะผมมีข้อมูลไง
ว่า ว่าสองจุดเนี่ยแหละน่าสนใจมาก
เอา ผมชี้เป้าให้ไงว่าถ้าอยากได้ความเชื่อมั่นจาก
เออ
FC มา
ครับ
ต้องต่อยเป้าระดับนี้โอ้โหเป้ากระจิบกระจ้อยอย่าไปต่อย
อืมอืม ไม่ได้ผล
มวยระดับแชมป์โลกอย่างสีส้มแล้วไปต่อยเป้ากระจิบกระจ้อยไปต่อยทำไมฮะ
ครับ อืม
ถ้าได้2เป้านี้นะโอ้โหผมบอกเลยงานเนี้ยสีส้มเนี่ยนะครับคึก
อืมอืม
นะครับอันที่2นะครับสนามอบจ.สนามไหนที่สสสีส้มเป็นสสทั้งจังหวัด
ครับ
ต้องชนะให้ได้ นนทบุรีสมุทรปราการภูเก็ต
อืม
ตราดนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครและจะ perfect ที่สุดคือเชียงใหม่
นั่นไง
นะครับถ้าจังหวัดที่ผมมุกดาหารด้วย
ครับ
ถ้าจังหวัดเหล่านี้นะครับสีส้มนะครับคว้าชัยได้แน่นอนครับยุทธการกระทืบส้มให้จมธรณีเนี่ยมันก็จะยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับนั่นแปลว่าคนแถว3เนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ
ขยับขึ้นมาได้ ครับ
สามารถที่จะทำให้พรรคแข็งแกร่งทันการเลือกตั้งปี 2570 ได้อันนี้เอาพรรคสีส้มก่อน
ครับ อืม